สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับ กลับมาพบกับเซลล์ตุ๊กกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เซลล์ตุ๊กก็มาเปิดคลิป ตอนนี้เลยครับ ตอนกำลังตัดต่อวิดีโอ All New Corolla Cross 1.8 Sport นะครับ ก็เดี๋ยวเรา รอชมกันนะครับว่าในคลิปนี้นะครับผมจะ รีวิวในส่วนรายละเอียดของตัว Corolla Cross ตัว 1.8 Sport ตัวเริ่มต้น ราคาค่าตัวอยู่ที่ 989,000 บาทนะครับ และช่วงราคาโปรโมชั่น อยู่ที่ 959,000 บาทถึง 30 กันยายนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยออปชันมีอะไรกันบ้างนะครับ จะน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก่อนเราจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลล์ตุ๊กด้วยนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมคลิปกันเลยครับผมไป
เอาละครับ ตอนนี้เราก็ มาอยู่กับ All New Corolla Cross นะครับ รุ่น 1.8 Sport เบนซินนะครับผมภายนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ไฟหน้านะครับผมก็จะแตกต่างจากรุ่นไฮบริดนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แบบฮาโลเจนนะครับ จะไม่ใช่ LED แล้วนะครับ ส่วนในรายละเอียด detail ของไฟหน้านะครับ ตรงบริเวณด้านนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของไฟหรี่และก็ไฟ daytime running light ซึ่งเป็นหลอดไส้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของไฟเลี้ยว เป็นหลอดไส้เช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากไฟหน้าไฮบริด ไฟหน้าไฮบริดเนี่ยแถบด้านล่างเขาจะตกแต่งเป็นแถบสีฟ้านะครับ แล้วส่วนไฟ daytime running light ของในรุ่นไฮบริดเนี่ยจะเป็นไฟแบบ LED นะครับ ด้านบนเป็นเส้นแบบ LED light guiding นะครับ รายละเอียดก็จะต่างกันตรงจุดนี้ถ้าเทียบกับตัวไฮบริดนะครับผม ไฟตัดหมอกในรุ่น 1.8 Sport เบนซินจะไม่มีนะครับ แต่ว่าเราสามารถสั่งติดตั้งเพิ่มได้นะครับ ในส่วนไฟตัดหมอกหน้านะฮะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าของตัวรุ่น 1.8 Sport นะครับ ตรงแถบตรงนี้จะเป็นดำเงา ตรงขอบนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ส่วนตรงจุดนี้ตรงแผงตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำด้าน ซึ่งถ้าเมื่อเทียบกับตัวรุ่นไฮบริดนะครับ ตัว สีตรงแถบนี้ครับ ตรงขอบตรงนี้นะครับ ตัวไฮบริดจะเป็นสีออกสีเทาเทากันเมทัลลิก นะครับผม ถัดลงมานะครับ ตรงชายตรงนี้นะครับ จะเป็นสี ของตัวรถ นะครับ โลโก้ด้านหน้าของตัวรถนะครับ ขนาดใหญ่ ก็จะไม่มี รายละเอียดสีฟ้าเหมือนตัวรุ่นไฮบริดนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเบนซินนะครับผม มาในส่วนของล้อนะครับ ล้อในรุ่น 1.8 Sport นะครับ จะเป็นขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นล้ออลลอย มีฝาครอบล้อมาให้ ต้องบอกว่าตัวนี้จะไม่ใช่ล้อกระทะแต่อย่างใดนะครับ เป็นล้ออลลอย แต่ว่ามีฝาครอบล้อ เนื่องจากว่าตัวฝาครอบล้อที่เขาติดตั้งมาเนี่ย จะช่วยในเรื่องของตัวลด แรง เสียดทานของหลักอากาศพลศาสตร์นะครับ สาเหตุที่เขาต้องใช้ล้อลายนี้เนื่องจากว่า เวลา รถยนต์ผลิตออกมาเนี่ยเราต้องส่งไปที่หน่วยงานในเรื่องของการคำนวณเรื่องของภาษี ในเรื่องของการคิดเรื่องของราคารถ การที่เราใช้ตัวล้อตัวนี้นะครับ เพื่อลดการปล่อยมลพิษขณะเทส เพื่อให้ผ่านภาษีในหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถตั้งราคารถได้เนี่ย ไม่สูงจนเกินไปนะครับ อันนี้คือสาเหตุเลย ซึ่งในตัวล้อบางท่านเนี่ยลูกค้ามองว่ามันไม่สวยนะครับ ลูกค้าเนี่ย สามารถถอดฝาครอบล้อออกก็จะเป็นล้ออลลอยอีกแบบหนึ่งนะครับ ลายก็ มีความสวยงามใช้ได้เลยทีเดียว แต่ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบลาย ก็สามารถไปเปลี่ยนล้อตามลายที่เราชอบได้นะครับ ตัวยางที่โรงงานให้มานะครับ เป็นยางขนาด 215 60 R17 เป็นยางของ Bridgestone รุ่น Alenza นะครับผม แล้วก็ในบริเวณคิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็จะเหมือน รุ่นอื่นๆนะครับ แผงข้างประตูกาบข้างประตูก็จะเหมือน รุ่นอื่นๆเลยทุกเกรดรุ่นจะเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูส่วนถัดไปกันครับ ในส่วนของกระจกมองข้าง กระจกมองข้างจะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ปรับและพับเก็บระบบไฟฟ้านะครับผม แล้วก็พับเก็บอัตโนมัติให้ด้วย เวลาเราล็อกและปลดล็อกประตูนะครับ มือจับประตูก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีในเรื่องของฟังก์ชันระบบ Smart Entry ด้วย นะครับ อีกจุดหนึ่งที่จะต่างกันนะครับ ก็คือในเรื่องของตัวแถบ บริเวณ ตรงด้านนี้ครับ ถ้าเป็นในรุ่นไฮบริดเนี่ยจะเป็นโครเมียม แต่ตัวเริ่มต้นนะครับจะเป็นพลาสติกสีดำด้าน แต่ก็ยังเขียนไว้ ของชื่อรุ่นนะครับว่า Corolla Cross นะครับ เสาอากาศก็จะเป็นแบบครีบฉลาม shark fin นะครับผม ช่วงล่างด้านหลังก็จะเป็น torsion beam นะครับ แต่ว่ามีการปรับเซต นะครับ ให้ความสบายนุ่มนวลในการขับขี่นะครับผม ฝาถังน้ำมันขนาดใหญ่นะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ทีนี้เรามาไล่รายละเอียดด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายของในรุ่น 1.8 Sport เนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ LED แต่จะไม่มี LED Light Guiding นะครับ จะไม่เหมือนกับตัว Hybrid Hybrid เนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED และมี LED Light Guiding ด้วย นะครับ โลโก้ Corolla Cross ขนาดใหญ่ นะครับ อีกจุดหนึ่ง ในเรื่องของฝาท้าย ฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่นนี้จะไม่มีนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นฝาท้ายแบบธรรมดา เป็นฝาท้ายแบบธรรมดานะครับ อันนี้จะให้ดูเรื่องของพื้นที่ด้านหลังนะครับ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ จะไม่มีล้ออะไรนะครับ ที่ให้มากับตัวรถเนี่ยจะเป็นชุดป่ายางนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้า อยากจะใส่ ล้อกระทะนะครับ ผมมองว่าอาจจะต้องหนุนในเรื่องของ ตัวโฟมนะครับมาหนุนด้านข้างให้มันนูนขึ้น นะครับ ก็คาดว่าน่าจะใส่ได้นะครับผม แผงปิดสัมภาระด้านท้ายนะครับ ดึงออกมา แล้วก็ปิดนะครับ ช่วยในการปิด ไม่ให้บุคคลภายนอกเห็นในเรื่องของสัมภาระ ด้านท้ายของรถนะครับ ถือว่างาน ค่อนข้างสวยงามเรียบร้อยนะครับ ผมชอบครับตัวนี้แผ่นแบบนี้ผมค่อนข้างชอบ ถ้าเกิดคุณลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถถอดออกได้นะครับ โดยการดึง หุบเข้าแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถถอดออกได้ นะครับเบาะหลังของตัว Corolla Cross นะครับ พับแยกแบบ 60-40 นะครับ เมื่อเราพับ ตัวเบาะหลังไปแล้วเนี่ยพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ยจะมีความจุค่อนข้างเยอะ นะครับค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับจุของได้เต็มที่เลย โอเคอันนี้เดี๋ยวผมปิดฝาท้ายก่อนนะครับปิดฝาท้ายก็ ไม่ยากครับฝาท้ายมีขนาดน้ำหนักที่ไม่หนักมากจนเกินไปนะครับ มีตัวมือจับ ตัวนี้มาให้สำหรับ ปิดฝาท้ายนะครับผม ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตรงนี้จะไม่ใช่ตัวไฟตัดหมอกหลังนะครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัว ทับทิมสะท้อนแสงนะครับเพื่อช่วยให้ รถคันหลังที่ขับตามเราเนี่ยในยามค่ำคืนเนี่ยจะมีแสงสะท้อนจากตัวทับทิมตัวนี้จะได้มองเห็นรถ เราได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นในยามกลางคืนนะครับผม แต่ส่วนไฟตัดหมอกหลังนะครับ จะอยู่บริเวณนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ ตัดหมอกหลัง จะอยู่โคมไฟด้านท้ายฝั่งขวามือนะครับผม รายละเอียด ภายนอก ก็จะประมาณนี้นะครับกับตัวเริ่มต้น เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับไป เอาละครับตอนนี้เรามาดูรายละเอียดในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับตัวเครื่องยนต์เบนซินจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรนะครับผม รหัสเครื่องยนต์ 2ZRFBE นะครับให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 140 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 177 นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับจับคู่กับเกียร์ CVT 7 สปีด นะครับวาล์วแปรผันเป็นแบบ Dual VVTi นะครับความจุถังน้ำมัน 47 ลิตร รองรับน้ำมันสูงสุด E85 ด้วยนะครับ ต้องบอกว่ารายละเอียด detail เนี่ยผมรู้สึกขัดใจเล็กนิดเล็กน้อยนะครับในเรื่องของน่าจะมีฝาครอบเครื่องยนต์มาให้เพื่อความสวยงามเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่าก็จะมีผลในเรื่องของการระบายความร้อนนะครับที่เขาไม่ใส่มาก็เพื่อต้องการให้การระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม โอเคนี่ก็คือส่วนรายละเอียดของห้องเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องโดยสารกันครับว่า ในรุ่น 1.8 Sport ตัวเริ่มต้นออปชันที่ได้มามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ภายในห้องโดยสารของตัว Corolla Cross ในรุ่น 1.8 Sport ตัวเริ่มต้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารายละเอียดภายในห้องโดยสารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวแผงข้างประตูกันก่อนนะครับ แผงข้างประตูนะครับ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุบุนุ่ม บริเวณนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของด้านบนชิ้นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำบุด้วยวัสดุบุนุ่ม แต่ถ้าเป็นชิ้นนี้ลงมานะครับ จะเป็นพลาสติกแข็ง ท็อปกับรองท็อปไฮบริดเนี่ยเขาจะมีไฟ ambient light นะครับบริเวณตรงนี้ตรงขอบเส้นตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงบริเวณตรงช่องเก็บของ นะครับ ตรงบริเวณใต้แผง แอร์นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวไฟ ambient light นะครับ ทีนี้เท่าที่ผมดูเนี่ย ฟังก์ชันในการใช้งานเนี่ยผมว่าแทบจะไม่ต่างจากตัว รุ่น รองท็อปที่ผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีปุ่มควบคุมไม่ว่าจะเป็นควบคุมเรื่องของตัวเครื่องเสียงนะครับ ระบบ Cruise Control แต่ว่าตัว Cruise Control จะเป็น Cruise Control แบบธรรมดา จะไม่ใช่ Cruise Control แบบ Adaptive นะครับผม ส่วนในเรื่องของตัว สวิตช์ควบคุมหน้าจอ MID นะครับ ก็ มีเช่นเดียวกัน แต่ว่า จอแสดงข้อมูลการขับขี่เนี่ยจะไม่เหมือนกับตัว ท็อปและรองท็อป ตัวนี้นะครับจอแสดงข้อมูลการขับขี่เนี่ยจะจอขนาดเล็กลงมานะครับ จะอยู่ตรงบริเวณฝั่งด้านขวามือของมาตรวัดนะครับผม แผงสวิตช์ด้านข้างคนขับนะครับ ที่หายไปก็คือในเรื่องของสวิตช์ฟังก์ชันเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้า ซึ่งตัวนี้ ฝาท้ายไฟฟ้าจะอยู่ในรุ่นท็อปและรองท็อปนะครับ แต่ก็ยังมีในเรื่องของสวิตช์ปรับระดับไฟหน้ามาให้นะครับ ตัว สวิตช์ควบคุมไฟนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ เปิดปิดไฟหน้า แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็จะไม่มีไฟตัดหมอกหน้า แต่ว่ามีไฟตัดหมอกหลังมาให้นะครับผมสวิตช์ด้านซ้ายตัวก้านตรงนี้นะครับ ก็จะคุมเรื่องของปัดน้ำฝนด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ทีนี้เรามาไล่ในส่วนของหน้าจอ หน้าจอก็เป็นจอ 9 นิ้วนะครับ รองรับในเรื่องของ Apple CarPlay และระบบ Android Auto นะครับ ซึ่งตัวนี้คือมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้วนะครับผม ในส่วนของ Air ก็จะเป็น Air Digital เช่นเดียวกัน แต่ว่าในรุ่น 1.8 Sport ตัวเริ่มต้นจะไม่ได้แยกฝั่ง ซ้ายขวานะครับ ในเรื่องของการปรับอุณหภูมิ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นแบบโซนเดียวจะไม่ใช่ 2 โซนเหมือนตัวไฮบริดนะครับ ไล่ลงมาเนี่ย ตรงใต้ บริเวณคอนโซลแอร์เนี่ย จะมีช่องเก็บของแต่ไม่มีไฟ เรืองแสงนะครับเหมือนตัวท็อปและรองท็อปนะครับ ในส่วนของฐานเกียร์ที่หายไปแน่ๆก็คือในเรื่องของสวิตช์โหมดการขับขี่ นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของสวิตช์ EV Mode เนื่องจากว่ารถคันนี้ไม่ใช่ระบบไฮบริดนะครับระบบตัวนั้นหายไปแต่ว่าสวิตช์ในเรื่องของ เปิดปิดการทำงานระบบ VSC TRC นะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและระบบควบคุมการทรงตัวยังมีมาให้นะครับ ส่วนของการตกแต่ง บริเวณฐานเกียร์นะครับ ครึ่งบนเนี่ยนะครับก็จะมีตกแต่งด้วยสีดำเงา ตัดด้วยแถบ เมทัลลิก นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ลากยาวมาจนถึงบริเวณคอนโซลกลางนะครับตรงบริเวณคอนโซลกลางเนี่ย ถ้าเป็นในรุ่น รองท็อปนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นสีดำเงานะครับถ้าลูกค้าได้ดูจากคลิปในรุ่นรองท็อปที่ผมได้รีวิวไป นะครับ ส่วน ที่พักแขน ตรงกลางนะครับตรงคอนโซลกลางก็สามารถดึงออกมาได้ ทำให้เราสะดวกสบายในการขับขี่เดินทางไกล ช่วยได้เยอะครับ ในส่วนของตัว Push Start นะครับก็มีมาให้แล้วในรุ่นเริ่มต้นนะครับผมดูตัวมาตรวัดนะครับของในรุ่น 1.8 Sport เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของมาตรวัดรอบแล้วก็มาตรวัดความเร็วนะครับมาตรวัดรอบจะอยู่ซ้ายมือนะครับ มาตรวัด ความเร็วจะอยู่ตรงกลางนะครับส่วนด้านขวามือจะเป็นในเรื่องของตัว จอแสดงข้อมูลการขับขี่นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ที่ผมลืมพูดไปก็คือปรับระดับสูงต่ำและเข้าออกได้เช่นเดียวกันนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูในเรื่องของ แผงบังแดดด้านหน้าแผงบังแดดด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราดูกันเลย มีไฟ มาให้ด้วยนะครับฝั่งคนขับมีกระจกและพร้อมกับไฟมาให้ ด้านข้างคนขับ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ไฟตอนหน้า นะครับ มีมาให้ก็กดใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของตัวเบาะนั่งในรุ่น 1.8 Sport เนี่ยจะไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนตัวรองท็อปนะครับ เบาะไฟฟ้าเนี่ยจะมีอยู่ในเฉพาะ รุ่นรองท็อปและก็ตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ส่วนในรุ่น 1.8 Sport เบนซินนะครับแล้วก็ 1.8 Hybrid Smart นะครับตัวเริ่มต้นของระบบไฮบริดเนี่ยจะไม่ได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ แต่ว่า ถ้าถามผมในเรื่องของการใช้งานเนี่ยถ้าอย่างเราใช้งานขับรถคนเดียวนะครับผมมองว่า เบาะไฟฟ้าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ความชอบส่วนตัวผมนะผมชอบเบาะที่เป็นแบบปรับมือแมนนวล ปรับ ได้เร็วกว่าเวลาผมอยากจะเอนนะครับ ผมปรับเอนได้เลย นะครับ ปรับเลื่อน กะระยะแป๊บเดียวเสร็จนะครับ เพราะว่าผมจะไม่ค่อยชอบในเรื่องของระบบไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับผม ที่เก็บ สัมภาระ กล่องเก็บของด้านหน้า หน่วงมีระบบหน่วงให้ครับผมตัวเริ่มต้นถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวแผงคอนโซลก็ ดีไซน์การตกแต่ง ก็เหมือนกันครับเท่าที่ผมดูแทบจะไม่แตกต่างเลย ทีนี้ สีภายใน ในรุ่น 1.8 Sport เบนซินกับตัว 1.8 Hybrid Smart เนี่ย จะมีสีภายในสีเดียวเลยครับ ก็คือสีภายในดำเท่านั้นนะครับ จะไม่เหมือนกับตัวรองท็อป Hybrid Premium และ ตัวท็อปสุด Hybrid Premium Safety ซึ่งตัวนั้นเนี่ยสองตัวบนเขาจะมีในเรื่องของสีภายในแดง Terra Rossa ด้วยนะครับ แต่ถ้าถามผมนะ สีภายในดำก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ แผงด้านบนก็ตกแต่งเป็นสีดำนะครับ ตัวแผง บุหลังคา ถือว่าใช้ได้ครับในเรื่องของตัว 1.8 Sport ออปชันที่ให้มาผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ กระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงแบบธรรมดา ไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัติ แต่ว่าออปชันพวกนี้เราก็สามารถ สั่ง อุปกรณ์ตกแต่งแท้จาก Toyota มาติดตั้งเพิ่มได้นะครับผม โอเค รายละเอียด detail ภายในห้องโดยสาร ตอนหน้า ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ถ้าถามผมนะ ก็ เพียงพอต่อการใช้งานครับ ระบบออปชันต่างๆที่ให้มานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Air Auto เครื่องเสียงจอขนาด 9 นิ้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ วัสดุสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ Cruise Control ก็มีมาให้แล้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์นะครับ ในรุ่น 1.8 Sport เบนซินจะไม่เหมือนกับตัวรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดตรงที่ ตัว 1.8 Sport เบนซินนะครับ ระบบเกียร์เขาเนี่ยเป็นเกียร์แบบ CVTi 7 Speed นะครับ มีโหมด manual นะครับมาให้ด้วยนั่นก็คือโหมด Sequential Shift นะครับ ที่เราสามารถขับแล้วผลักมาตำแหน่ง manual แล้วเราสามารถ ปรับอัตราทดเกียร์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ให้อารมณ์การขับขี่แบบสปอร์ตเหมือนเราขับรถเกียร์ธรรมดาเลย ซึ่งโดยส่วนตัวผมเนี่ยรถผมใช้เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ ถ้า ผมมาขับเกียร์ออโต้แล้วมีระบบฟังก์ชันตัวนี้ผมค่อนข้างชอบ เพราะว่าเวลาผมต้องการเร่งแซงนะครับ หรือเวลาผมเนี่ยขับรถขึ้นเขาลงเขาต้องการ ปรับอัตราทดเกียร์ด้วยตัวเองเนี่ย ฟังก์ชันเนี้ยผมค่อนข้างชอบมากเลยทีเดียว นะครับ เอาละ ผู้โดยสารตอนหน้าก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของรายละเอียด detail ในห้องโดยสารตอนหลังกันครับไป เอาละครับ คุณลูกค้าครับ ตอนนี้ผมได้ลองมานั่ง ห้องโดยสารตอนหลังของตัวรุ่น 1.8 Sport กันแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะดูในเรื่องของความต่างของออปชัน ถ้าเทียบกับตัว 1.8 Hybrid Premium ซึ่งผมได้ทำคลิปรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ผมดูแล้วเนี่ยความต่างเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ ช่องวางแก้วน้ำ ตรงแผงข้างประตู ก็มีเช่นเดียวกัน ตัววัสดุบุนุ่มตรงที่วางแขนตรงแผงข้างประตูก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ตรงบริเวณด้านนี้ดีไซน์วัสดุบุนุ่มด้านบน พลาสติกแข็งตรงนี้นะครับ ก็มี ที่พักแขนตรงกลางพร้อมช่องใส่แก้วน้ำก็มีเช่นเดียวกัน ช่องแอร์ตอนหลังนะครับ ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มีในเรื่องของ ช่องชาร์จไฟ 2 ตำแหน่งนะครับ ก็มีมาให้ ตัวเบาะเดี๋ยวผมลองปรับเอน นี่ผมปรับขึ้น นะครับ แล้วก็ปรับเอน ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าออปชั่นที่ให้มาเนี่ยโอเคเลยทีเดียวนะครับผม ต้องบอกว่าตัว 1.8 Sport เนี่ยในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ Airbag ก็จะเป็น Airbag 7 ตำแหน่งรอบคันแล้วนะครับ ระบบความปลอดภัยอื่นๆเนี่ย ก็จะมีเรื่องของระบบควบคุมการทรงตัว VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบป้องกัน ล้อล็อกขณะเบรก ABS นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับผม ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC นะครับ มีระบบไฟเบรกนะครับ ฉุกเฉินอัตโนมัติก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าออปชันที่ให้มาเนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียว เบาะหลังก็จะมีในเรื่องของตัวจุดยึดเบาะเด็กมาให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลย ทั้งตำแหน่งตรงด้านนี้แล้วก็ตำแหน่งที่ผมนั่งนะครับ มือจับ ก็มีมาให้ 4 จุด นะครับ ใช้ได้เลยแหละ ถือว่า ออปชันที่ให้มาในตัวเริ่มต้นเนี่ย ถือว่าเยอะนะครับ เพียงพอต่อการใช้งาน ทีนี้ ถ้าให้ผมสรุป กับตัว 1.8 เบนซินตัวเริ่มต้นตัว 1.8 Sport ตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวปกติเนี่ยอยู่ที่ 989,000 บาท แต่ทีนี้ทาง Toyota มีราคาโปรโมชั่นช่วงแนะนำนะครับ ถึง 30 กันยายนนี้ ในราคาค่าตัว 959,000 บาทนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นในเรื่องของดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ 1.85% พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 หรือคุณลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ยนะครับ 1.29% นะครับ ให้เลือกนะครับผมว่าจะรับ 1.85% แถมประกันภัยชั้น 1 หรือจะรับ 1.29% นะครับ ก็เลือกได้ ในส่วนของโปรโมชั่นเนี่ยลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามเซลล์ตุ๊กมาได้นะครับ เอาล่ะทีนี้ เข้าเรื่องกันต่อเรื่องของความน่าใช้นะครับ ถ้าถามความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมมีความรู้สึกเสียดายตรงที่ว่า ในรุ่น Corolla Cross เนี่ยน่าจะแบ่ง line up รุ่นย่อยเนี่ย นะครับเหมือนตัว CHR ก็คือตัวไฮบริดมี 2 เกรดรุ่น ตัวเบนซินก็มี 2 เกรดรุ่นนะครับ ตัวเบนซินเนี่ยผมอยากให้มีอีกเกรดรุ่นหนึ่งที่ออปชั่นเหนือขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อาจจะใส่ในเรื่องของระบบฝาท้ายไฟฟ้า ระบบเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวกblind spot นะครับ แล้วก็ระบบ RCTA นะครับ อยากให้ใส่ตัวนี้แล้วก็เพิ่มราคาทำเป็นรุ่นย่อยอีกรุ่นหนึ่งที่เหนือกว่าตัว 1.8 Sport นะครับ อยากให้มีตัวนี้เพราะว่าผมเชื่อละมีลูกค้าหลายท่านเนี่ยอยากได้ออปชั่นที่มันมากกว่านี้ หรืออาจจะไม่ต้องถึงกับตัวท็อปสุดก็ได้ อาจจะออปชั่นเทียบเท่ากับตัวรองท็อปแต่ว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ ตัวเบนซินธรรมดาที่ไม่ใช่ไฮบริด นะครับ ทีนี้ ความน่าใช้ของตัว 1.8 Sport ผมว่าน่าใช้ในเรื่องของออปชันที่ให้มาเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ส่วนในเรื่องของจุดที่ผมมองว่าลูกค้า ติในเรื่องของลายล้อ ผมมองว่าลายล้อยังไงลูกค้าก็ ลองถอดฝาครอบล้อออกดูก่อนครับ เพราะว่าตัวล้อเนี่ยมันไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ เป็นล้ออลลอยแต่มีฝาครอบล้อมาให้นะครับ ลองถอดฝาครอบล้อดูก่อน ว่าโอเคกับลายตัวล้ออลลอยไหม ถ้าไม่โอเคก็เปลี่ยนล้อนะครับ เป็นล้อลายที่คุณลูกค้าชอบก็ได้เช่นเดียวกัน ถ้าให้เลือกนะครับใน 4 รุ่นย่อย Corolla Cross ถ้าถามเซลล์ตุ๊กนะครับ ว่าเซลล์ตุ๊กจะเลือกใช้รุ่นไหนนะครับ ลักษณะการซื้อรถการใช้งานรถของผมเนี่ยคือใช้รถเนี่ยซื้อรถครั้งหนึ่งเนี่ยผมใช้รถค่อนข้างนาน อย่างรถที่ผมใช้อยู่ตอนนี้อายุก็ประมาณ 7 ปีเข้าปีที่ 8 แล้ว ผมเป็นคนใช้รถค่อนข้างนาน นะครับ ทีนี้ ถ้าในสีรุ่นย่อยของ Corolla Cross ตอนแรกผมก็ชื่นชอบนะครับในตัว 1.8 Hybrid Premium ตัวรองท็อป แต่ทีเนี้ย ผมมองว่าผมเป็นคนใช้รถค่อนข้างยาว โอเคครับ ในเรื่องของตัวระบบไฮบริดเนี่ยนะครับ ในรุ่นไฮบริดเนี่ยเขามีเรื่องของการรับประกันระบบไฮบริด 5 ปี แบตเตอรี่ไฮบริดรับประกัน 10 ปี แต่ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนขับรถค่อนข้าง เร็วนะครับ ขับรถค่อนข้างเร็วนิดนึง ผมมองว่าตัว 1.8 เบนซิน พละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยตอบสนองผมได้ค่อนข้างดีกว่า เพราะว่าผมเนี่ยจะชอบในเรื่องของ เกียร์ นะครับ CVTi 7 Speed แล้วก็มีโหมด Sequential Shift ที่ผมสามารถปรับอัตราทดของเกียร์ได้ด้วยตัวเอง นะครับ ก็ ถือว่า โดยส่วนตัวผมเป็นผมนะ สีรุ่นย่อยผมเลือกตัว 1.8 Sport ตัวเบนซินครับ ซื้อไปผมก็เต็มที่ก็แค่อาจจะเปลี่ยนล้อแม็กลายที่ผมชอบนะครับ สั่งอุปกรณ์ accessory แท้ในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกหน้า เปลี่ยนกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ ติดกล้องบันทึกหน้า ผมว่าแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว อาจจะสั่งพวกติดคิ้วกันสาดอะไร อุปกรณ์ตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ เอาล่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่า ลูกค้านะครับอยากจะมาชมตัวจริงนะครับก็สามารถติดต่อได้ครับถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่ละแวกนนทบุรีปากเกร็ดเมืองทองนะครับติวานนท์แวะเข้ามาดูที่โชว์รูมของเซลล์ตุ๊กได้ครับมีตัว 1.8 Sport จอดอยู่หรือถ้าคุณลูกค้า ไม่มั่นใจว่าจะมีรถจอดอยู่หรือเปล่าก็โทรมาสอบถามเซลล์ตุ๊กก่อนได้ครับเบอร์โทรของเซลล์ตุ๊กนะครับ 061-821-3464 นะครับ Line ID TOOK8110 คุณลูกค้าสามารถทักติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอชมคลิปถัดไปก็น่าจะเป็นคลิปในเรื่องของตัวทดลองขับนะครับ Corolla Cross ในรุ่น 1.8 Hybrid Premium ตัวรองท็อปนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองขับกันนะครับว่าสมรรถนะการขับขี่เป็นอย่างไรนะครับผม ก็ยังไงวันนี้เซลล์ตุ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับผม